ของเฮาเลยล่ะนะครับของสองโมนะครับบ้านเฮา ถือว่าเป็นบ้านพื้นที่สีแดง นะครับ ทาง สถานีตำรวจภูธรอำเภอกุดรังของเฮาจึงได้ลงมา ช่วงปีกายปีก่อนนะครับเพิ่นเอาอยู่ห้วยมะเขือนาโพ นะครับต่อมากับใกล้กันพื้นที่ติดกันแล้วก็เฮาเป็นเขตชายแดนนำ นะครับติดที่ประโสดติดตอนกลาง ติด หนองเหล็กติดภูเหล็ก นะครับ ถือว่าเป็น พื้นที่กลุ่มเสี่ยงหลายนะครับเขตที่ต่อ ตำบลอื่นนะครับ เพิ่นเลยเอา โซนของเฮานะครับว่าจะเป็นห้วยเขือนาโพแล้วก็มาคูชัย นนท คูชัยทั้งสองโมนะครับเป็นพื้นที่โครงการชุมชนยั่งยืน ต้านยาเสพติดนะครับช่วงนี้ก็รู้
เราจะมีการจัด วันนี้เรามีสองขั้นตอนนะครับพิธีเปิดแล้วก็การลงนาม เอ็ม โอ ยู ครับ เรียนเชิญท่านผู้ประกาศ ฝั่งนี้เลยครับ เรียนเชิญชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนครับทุกท่านครับ
ครับท่าน ผู้จัดการโรงพยาบาลกุดรังครับท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลกุดรังครับท่าน กำนันนะครับกุดรังนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรทุกท่านแล้วก็พ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับผมมีคนดีมาบอกนะครับหลังพิธีนะครับ ก็ กับผมพันตำรวจเอกถนอมศักดิ์โสภานะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรกุดรังครับในนามหัวหน้าชุดปฏิบัติการ ชุมชนยั่งยืนนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับในวันนี้นะครับตามที่ภาคสี่นะครับได้มอบหมายสภ.กุดรังดำเนินการโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับโดยให้มีการแก้ไขปัญหาที่แพร่ระบาดในชุมชนหมู่บ้านนะครับโดยเราต้องการที่จะสร้างชุมชนชุมชนที่เข้มแข็งนะครับทางพวกผมเข้ามาเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะมา ตรวจ ว่ามันมันเยอะมากฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะครับหมู่บ้านเราต้องช่วยกันนะครับอ่า ก็เรามาอยู่นี้โครงการนี้มีระยะเวลาสามเดือนก็คือหนึ่งมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหานะครับซึ่งซึ่งพวกผมตัวผมเองเนี่ยในหัวหน้า ชุดปฏิบัติการเนี่ย ถ้าผมไม่ติดธุระอะไรผมจะเข้ามาสอดส่องดูแลให้นะครับแล้วก็เต็มที่นะครับเราอยากเห็น บ้านเราปลอดจริงๆ
ครับท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกุดรัง นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล กุดรัง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ ท่าน กำนันตำบลนาโพ นะครับท่านผอรพสต นาโพ นะครับท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชน บ้านคูชัยนะครับหมู่ที่สามและก็หมู่ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับที่เคารพรักทุกท่าน นะครับวันนี้ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็น ประธานในพิธีเปิดโครงการ ชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติในวันนี้ นะครับตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ ปัญหายาเสพติด เป็นวาระสำคัญของชาตินะครับที่ส่งผลกระทบ ต่อความเดือดร้อนความทุกข์ยากของประชาชน และศักยภาพในการพัฒนาชื่อนะครับชื่อโครงการ ชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับเมื่อสักครู่ท่านผู้ท่านผู้กำกับนะครับก็กล่าวรายงานแล้วว่า ทางชุดทีมงานนะครับก็จะมาอยู่ในพื้นที่เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายน นะครับจนครบสามเดือน ก็จะมา คลุกคลีนะครับอยู่กับพวกท่านนะครับในการสำรวจสภาพ ปัญหานะครับในพื้นที่ การสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับ พิษภัยและก็ปัญหายาเสพติดนะครับที่เราต้อง ร่วมกันนะครับในการดำเนินการแก้ไขปัญหา ซึ่งปัญหานี้นะครับ มันจะหมดสิ้นไป เพราะตำรวจฝ่ายเดียวหรือฝ่ายปกครองนะครับและทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดำเนินการแล้วให้มันหมดสิ้นไปก็ คงไม่ใช่ นะครับสำคัญก็คือพวกเราทุกคนนะครับที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนี้นะครับต้องร่วมกัน ในการแก้ไขปัญหา นะครับ สามเดือนนี้นะครับอาจจะสงบลงได้นะครับในเรื่องของยาเสพติดแต่หลังจาก ที่ทางหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทาย นะครับคำว่าท้าทายก็คือ พวกเราต้องให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็มีความสามัคคีที่จะช่วยกันนะครับในการดูแลสอดส่อง ปัญหายาเสพติดนะครับไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะในส่วนของผู้ที่เสพยาเสพติดนะครับไม่ให้มีผู้เสพไม่มีผู้ค้านะครับในพื้นที่ชุมชน นะครับสำคัญเราต้องช่วยกัน นะครับเป็นหูเป็นตา ในการดูแล นะครับ ก็อย่าง ที่ผมเคยกล่าวมานะครับว่า ในเคสแบบนี้นะครับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ออกปฏิบัติการในพื้นที่ตามโครงการนี้นะครับ เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับวันนี้ผมขอยกตัวอย่าง นะครับในพื้น
กับสถานีตำรวจภูธรกุดรัง บันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้จัดทำขึ้นระหว่าง ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านคูชัยกับสถานีตำรวจภูธรกุดรัง ในฐานะที่หมู่บ้านคูชัยตำบลนาโพ อำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม ได้รับคัดเลือกเข้าโครงการดำเนินงานชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน พื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด